ริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเพชรโกศลกรีนซึดะยิมเนี่ยชิงแชมป์โลก IBF ที่ว่างอยู่เพชรโกศลกรีนซึดะยิมเนี่ยทีแรกเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะมาซาทากะทานิกุชิกำปั้นชาวญี่ปุ่น2-1 เสียงในไฟต์ตัดเชือกเมื่อปลายปีก่อนครับและจะมีสิทธิ์ชิงแชมป์กับมาซามิชิยาบุกิเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกคนก่อนแต่ว่ามาซามิชิเนี่ยเจ้าของแชมป์โลกคนก่อนเนี่ยได้สละตำแหน่งและเลื่อนเวทขึ้นไปที่112 ปอนด์ทำให้เข็มขัดแชมป์จูเนียร์ฟลายเวทรุ่น108 ปอนด์ของ IBF เนี่ยว่างลงทำให้ล่าสุดเนี่ยคาร์ลอส ออติสจูเนียร์ประธานคณะกรรมการสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF เนี่ยได้ออกมายืนยันว่ากำปั้นชาวไทยวัย 24 ปีที่เป็นรองอันดับ 2 ของรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทเนี่ยจะได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกที่ว่างกับคริสเตียนอาราเนเต้รองอันดับ 1 ของชาวฟิลิปปินส์ พร้อมกันนี้เนี่ยยังได้กำหนดวันและสถานที่ออกมาเรียบร้อยแล้วโดยกำหนดชกกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ มิถุนายนนะมิถุนายนสำหรับเพชรโกศลเนี่ยมีสถิติก็คือชนะ 38 ไฟต์ ชนะน็อก 34 ครั้งและแพ้เพียงครั้งเดียวเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยยังมีประสบการณ์ในการชกนอกประเทศหลายครั้งขณะที่คริสเตียนอาราเนเต้เนี่ยมีสถิติคือ 25 ครั้งชนะน็อก 20 ครั้งและแพ้เพียง 2 ครั้งเนี่ยผมให้เพชรโกศลและอาราเนเต้เนี่ย 50-50 นะคริสเตียนอาราเนเต้เนี่ยจากที่ผมไปดูไฮไลท์มาเนี่ยตอนเขาต่อยกับคนไทยในไฟท์ไหนที่ไฟท์บางอย่างเนี่ยไฟท์ไหนสักไฟท์เนี่ยที่ผมเห็นเขาต่อยกับคนไทยนะไฟท์นั้นเนี่ยหมัดเขาหนักมากนะครับคือจ้วงไปทีนึงเนี่ยถึงกับนอนกองเลยนะ ไฟท์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแลกกันสุดยอดนะครับเพชรโกศลก็ผมเอาใจช่วยนะครับผมอยากให้คนไทยเนี่ยได้แชมป์โลกนะครับ ก็จะชกกันที่ญี่ปุ่นในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ก็รอชมกันนะครับทุกคน คือตอนนี้แชมป์โลกชาวไทยเนี่ยเหลือเพียงคนเดียวหรือเปล่านะจากค่ายเพชรยินดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าถ้าเพชรโกศลได้แชมป์โลกคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะสุดยอดนะครับแล้วก็ยังมีคนนะคือดังเจ้าพ่อนะ ดังของTL Boxing เนี่ยก็จะได้ชิงแชมป์โลก WBO นะครับแต่ว่าผมจำวันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกวันอีกทีนึงนะครับก็เอาใจช่วยทางเพชรโกศลให้เอาชนะไฟต์นี้ไปได้นะครับยังไงคนไทยก็รอเชียร์นะครับ